สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
จากกรณีพิธีกรและนักสร้างแรงบันดาลใจฌอน บูรณะหิรัญ ถูกเพจดัง CSI แฉเปิดเผยว่าอัยการศาลนนทบุรีสั่งฟ้องฌอนข้อหาฉ้อโกงประชาชนโกงเงินบริจาค ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นายฌอน บูรณะหิรัญได้โพสต์ผ่านเพจ Facebook เกี่ยวกับการต่อสู้ในชั้นศาลกว่า 4 ปี โดยวันนี้ศาลนนทบุรีได้พิพากษายกฟ้องระบุข้อความว่า วันนี้ที่ผมอดทนรอคอยมาตลอด 4 ปีศาลนนทบุรีพิพากษายกฟ้องจากความเป็นจริง คือผมได้นำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับมาจากการบริจาคของทุกท่านไปช่วยเหลือเรื่องไฟป่าแล้วอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยความเคารพต่อศาล 4 ปีที่ผ่านมาท้าทายมากๆสำหรับผมและครอบครัว ขอบคุณทุกกำลังใจครอบครัวเพื่อนแฟนๆที่ไม่แม้แต่สงสัยในตัวผมทุกคนเชื่อมั่นในตัวผมอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอบคุณทนายและที่ปรึกษาทุกท่านที่เมตตาเอ็นดูผมที่สุดคือคำพิพากษาของศาลว่าผมไม่มีความผิดตื่นเต้นและรอคอยที่จะได้แชร์เรื่องราวให้ทุกคนฟังนะครับ
วันนี้มาศาลฟังคำพิพากษาของศาล ศาลพิพากษา ว่าฌอนไม่มีความผิด พิพากษายกฟ้อง ในข้อหา ฉ้อโกง ผิดพรบคอมพิวเตอร์และพรบเรี่ยไร ที่ศาลจังหวัดนนท์ ผมในฐานะทนายความก็มีความยินดีด้วย ที่ศาลพิพากษาว่าไม่มีความผิด
ครับขอบคุณครับพี่องอาจ